สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ก็ได้มีคลิปมาฝากทุกคนกันอีกแล้วนะคะ เนื่องจากวันแม่ที่ผ่านมา เฮาก็บ่ได้ไปกินข้าวนำเพิ่น มื้อนี้ก็เลยย้อนหลังให้นะคะ ที่จริงเพิ่นก็บ่ได้อยากให้มาฉลองอิหยังดอกจ้า เพิ่นก็อยากให้ลูกเต้ามากินข้าวนำซุมื้อซื่อๆดอก ว่าแต่ลูกๆอย่างพวกเฮาก็บ่ได้มีเวลาปานนั้นเนาะค่ะ ต่างคนก็ต่างมีเวียกมีงานของเจ้าของ มื้อนี้ก็ได้โอกาสนะคะ ก็เลยมาทำกับข้าวกินนำเพิ่น เฮาก็ถามเพิ่นว่าแม่อยากกินหยัง เพิ่นก็ว่าแม่อยากกินเมี่ยงปลาเผาพันกับผักหลายๆ น้ำจิ้มแซ่บๆ พุ้นเด้เพิ่นว่านะคะ ได้เลยจ้าคุณแม่ ลูกๆก็จัดให้อย่างไว เฮากับเอื้อยก็พากันไปตลาดหาซื้อแนวมาเฮ็ดนะคะ ไปสั่งปลานิลนะคะ มาสองโต มีแต่โตใหญ่ๆค่ะ ผักย่างอ่างหญ้า เฮาก็ซื้อเอาอยู่นำตลาดนะคะ เพื่อมาเฮ็ดเครื่องเมี่ยงปลาพันเนาะค่ะ มีแต่บักหุ่งกับบักนาวล่ะจ้าที่บ่ได้ซื้อ มีปลาเผาก็ต้องมีตำบักหุ่งแม่นบ่คะทุกคน มันแฮ่งจะเข้ากัน เฮาก็จัดการนะคะ หาต่อยบักหุ่งอยู่ในสวนนั่นล่ะค่ะมาตำ บักหุ่งอยู่สวนก็มีอยู่สองสามต้นพอได้กินเนาะจ้า ถึงมันจะบ่ดก แต่ก็ได้กินบ่ขาดนะคะ ต้นมันก็สูงแหน่ เฮาก็ต้องหาไม้สอยลงมาเอา ฝานไว้รอปลาสุกแล้วแฮ่งตำค่ะ เว้าถึงตำบักหุ่งทุกคนว่าบ่จ้า กินยามใดก็แซ่บ เนื้อหนังมังสาเฮากินดูๆ มันก็ยังมีเบื่อมีเลี่ยนแม่นบ่คะ แต่สำหรับตำบักหุ่งจักแม่นกินดูปานใดก็บ่มีเบื่อ มีแต่แซ่บไปหน้า ทุกคนเป็นคือกันบ่จ้า หน้าที่แต่ละคนก็แบ่งๆกันเฮ็ดนะคะ มันจะได้แล้วไวเนาะ เอื้อยเพิ่นก็ล้างผักนะคะ เฮาก็มาฝานบักหุ่งไว้ คุณยายก็ปิ้งปลาค่ะ เฝ้าปลานะคะ บ่ให้มันไหม้ ส่วนคุณหลานก็ตำน้ำจิ้มไว้ท่าค่ะทุกคน ช่วงระหว่างที่กำลังเฮ็ดแนวกินก็ดีแน่ค่ะ หลานน้อยเพิ่นหลับนะคะ เพิ่นก็เลยบ่มากวนเนาะ ก็เลยได้ซอยกันเฮ็ดเต็มที่เลยค่ะ คุณยายเพิ่นย่างมาเบิ่งปลา เพิ่นก็จ่มให้ไปหนึ่งยกค่ะ ว่าวางสูงปานนั้นมันสิสุกยามใด มาๆ แม่จะลดตะแกรงย่างลง ถ่านจนยุบเบิดแล้วบ่สุกจักเทื่อ สงสัยจะหิวแฮงนะคะ จ่มย้านปลานานสุกว่าซั่นว่า ตอนเฮ็ดอยู่นี่ก็บ่ายโมงแล้วเนาะจ้ะ บ่หิวก็จักจะว่าจั่งใดแม่นบ่คะทุกคน ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเป็นหยังคือเฮ็ดกินบ่ายโมงแม่นบ่จ้ะ คือว่ามื้อนี้ตอนเช้าหมอนัดเอื้อยนัดหลานนะคะ ไปหาหมอพร้อมกัน เฮาก็เลยพาทุกคนไปตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ กลับฮอดบ้านเกือบบ่ายทุกคน ก็เลยได้เฮ็ดกินตอนบ่ายนี่ล่ะจ้ะ เดือนสิงหาคมเป็นเดือนของการพบหมอนะคะ ทั้งสี่คนห้าคนค่ะ หาหมอเดือนสิงหาคมทุกคนเลยค่ะ มาจ้ะ ตอนนี้ปลาเฮาก็สุกเป็นที่เรียบร้อย พร้อมที่จะรับประทานกันแล้วนะคะทุกคน พอแต่ถึงเวลากินข้าวหลานน้อยเพิ่นก็ตื่นทันนะคะ ได้มากวนพาข้าวพอดีค่ะทุกคน เบิ่งค่ะ ความกวนคุณยายทวดเพิ่นนะคะ ยายทวดเพิ่นก็ป้อนนะคะ เทิงข้าวปุ้นเทิงปลา แต่หลานน้อยเพิ่นก็บ่กินนะคะ นี่ล่ะค่ะความสุขของคนเฮา ได้กินข้าวกับคนที่เฮาฮัก บ่ว่าแนวกินสิถูกสิแพงส่ำใด ได้มากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน มันก็แซ่บและมีความสุขแม่นบ่จ้า สำหรับไผที่ยังมีคนฮักที่คอยอยู่บ้าน ก็หาเวลาหาโอกาสกลับไปเยี่ยมยามกินข้าวนำเพิ่นแหน่เด้อจ้า อย่าสุปล่อยให้เพิ่นเหงาเดียวดายคอยมองหาทางลูกกลับเมือยาม ยามเพิ่นยังอยู่ให้ดูแล ยามเพิ่นล้มหายตายจาก เฮาสิมานั่งไห้คร่ำครวญ ถึงวันเวลาที่เพิ่นยังอยู่มันจะสายเกินไปจ้า มาค่ะทุกคน เว้าหลายยายห่างนะคะ มากินแซ่บๆนำกันค่ะ พุ้น เทิงไก่ทอด เทิงปลาเผา เทิงตำบักหุ่งนะคะ มีแต่แนวแซ่บๆค่ะมื้อนี้ แซ่บบ่แซ่บทุกคนก็เบิ่งโลดค่ะ หุ่นแต่ละคนนะคะ มีแต่ผู้บึกๆค่ะ เบิ่งค่ะคุณยายพู้น เพิ่นพันใส่ผักนะคะ ม้วนเอาม้วนเอา กินเอากินเอาค่ะ แนวเพิ่นมักเนาะค่ะ ผักกับปลานะคะ ผู้เฒ่า เนื้อหนังเพิ่นก็บ่ค่อยมักค่ะ มักหลายคือปลาเผาแล้วก็พันผักนี่ล่ะจ้า เอาละค่ะทุกคน มื้อนี้คลิปก็ยาวพอสมควรแล้ว ขอโตไปกินปลาเผาแซ่บๆก่อนนะคะ ไผที่ผ่านมาพบกันคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เพจทำครัวของเฮาแหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ